บัมมา รถบัมมา
บูบูบูเจโอ้โหโอ้โห แจ็ค
อยู่กับพ่อนะลูก
ยุบหนอพองหนอ
ปืนไม้พูสวิตเบดอยู่ในตู้
เราไหว
โอ้โหพี่ที
ยุบหนอพองหนอ
ปืนอยู่กับพ่อนะลูก
สนับตรงเก็บสนับตรงเก็บเพื่อน
ไงก็ไหว
ไม้ภูบวกห้าไม้ภูบวกห้าท่องไว้ไม้ภูบวกห้า
กูบอกเลยหลังจากนี้ความมันบังเกิด
มึงเอาหน่อยเว้ย
โอ้โหรถบัมมารถบัมมา รถบัมมา
บูบูบูเจโอ้โหโอ้โห มันจะไม่เห็นมึงบทนี้
เพียบอะบอกเลยเพียบ
ลาบปะดุก
เฮ้ย โอ้โหเฮียรถพ่อใหญ่อะ
บอกแล้วมึงกับมันเฮียไอ้บ๊อบ
ไม่ได้เฮียครับผมคนดี
มึงกับมันเฮียเว้ยมึงเฮียตั้งแต่แรกอยู่แล้วเว้ย
ใช่ผมเฮียไหม
มึงก็ทำได้เพราะมีสกอตแหละบ๊อบ
ใช่ผมมีสกอตไง เดี๋ยวพูดงั้นเดี๋ยวชัดถมพี่เบา
พ่อใหญ่เอารถใหญ่มาจอดรอเลยนะ หัวเรือดีจีนะ
7 นาที
มึงมีอาหารอะไรพูดเบาๆสิไอ้สัตว์
ให้ผมอันนี้ครับ
โอเคไม่เป็นไร เอาปิดตาแสวงหาไปห้อยไว้ สบาย มันมองไม่เห็น
ดีแล้วล่ะ
ขออะไรแบบของขังอมใต้ลิ้นหน่อยดิ
กูชอบใจเต้นดีว่ะ
ใต้ลิ้นน่ะนะ
จุ๊บจุ๊บอะไรเงี้ย
จุ๊บจุ๊บหวานเจี๊ยบ
กระซิบนะไอ้เหี้ยกระซิบนะไอ้สัตว์มันมีควายมาฟังไอ้เหี้ย กระซิบกระซิบ
มอ
มันแทงทะลุกระจกได้นะครับ
เอาสองทีนเจิมหน้าเหรอ
เฮ้ยไอ้บ๊อบมึงเก่งนะที่มึงหลอกใช้การสกอตได้อะ
ผมไม่เคยหลอกใช้
เฮ้ย
เรารู้มือกันอยู่นะบ๊อบนะเรารู้มือกันอยู่
มันก็เหมือนเซเว่ตแก๊งที่มึงเอามาตอนนั้นอะไอ้เหี้ย
ได้ตังค์แล้วครับขอสบู่นะครับ
กำมัดแน่น
ตีกระเป๋า กระเป๋าอะไร
ลุงเอา
ขอสอบถามหน่อยครับ
สวัสดีครับผอ
ตีกระเป๋าอะไร
5858
กรณีอุ้มอะครับของแก๊งสกอตนี่คือรวมเป็น7 เหมือนกันไหมครับ
ไม่รวม
ต้องถามเขา ไม่รวมไม่รวมไม่รวม
ไม่รวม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 
โอเคครับเพราะว่า
อันนั้นส่วนตามนั้นเลยครับ
ได้ครับ
แต่อันนี้ครับแค่ดีเจครับ
โอเคครับ
ว่าพอครับ
อ่าฮ่า
มันก็เปลี่ยนง่ายเด้ ไม่มันก็ให้สกอตตี
แล้วตีเอาสบู่ให้ใครไปวะน่ะ
ไอ้ใครอมสบู่พี่โน ใครออกมาดิ
พี่ตีเอากิฟไปให้ลุงว่า
ไอ้ไทย
เฮ้ยคนนี้ดีจีนี่ เขาคงมา
สบู่อยู่ใครเมื่อกี้ตีกินให้ใครอะ
ไม่รู้ไงครับ
งามไส้แล้วกู
เอ้ยพวกมันแม่งอะไรเนี่ยดูดยางโดนจับ
ถามประเทศไทย
ตูดไงให้โดนกันวะ
ดูดยา
ผมรักน้องแล้วครับ
เหลือกี่นาทีวะ เฮ้ยบอกไม่ได้ดีกว่าไอ้เหี้ยเหี้ยนี่มันเฝ้าอยู่นะไอ้เถ่าเนี่ยไอ้เถ่า3.8เนี่ย
เออไอ้เหี้ย
กูว่าน่าจะตายเพราะสบู่นี่แหละไอสัตว์ไม่ได้ตายเพราะโดนอุ้มแล้วล่ะ
เอ้าพี่ชุดกลับมันเป็นชุดนี้แล้วพี่มาอาบแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่กูยังไม่ได้อาบ
และไอ้เหี้ยนั้นไม่ทะเลาะอะไรกัน300 โลไว้สัตว์
อาตีสบู่ยังไม่ได้เลย เอาเหรอ
อยู่ที่ลุง
ลุงขอบูหน่อย
อะไรนะพี่
แรก
168ขอบคุณครับ
ที่ได้คุยกับผมป่ะ
อะไร
อะไรพี่
ไม่ได้คุย
เมื่อกี้นี้พี่อ๋อโอเคครับ โทษครับโทษ
ไอ้บ๊อบกดส้นตีนอ่ะได้
ฮะ
ไอ้แจ็คไปยังวะ
ไอ้เหี้ยตีมันไม่เข้าใจความรู้สึกของเราหรอกตอนนี้ไอ้สัตว์
ไม่เข้าใจอะไร
ว่ากลัวเสียวขนาดไหน
เฮียบ๊อบมันอยู่เดี๋ยวจะพูดทำไมจะถามทำไมว่าแจ็คมันไปหรือยังวะ
เลยตอนนี้
จะถามว่าทำไมว่าแจ็คมันไปหรือยังวะ
มึงไม่ถามเลยว่าเหลือกี่นาทีกูจะได้บอกมันเลย
เออ โอ้ย
ไม่มันเข้าใจป่ะมันเป็นแผน
นี่ก็ลงมากระซิบดิก็ลงมากระซิบดิ
มันเป็นแผน
พี่เจ
ผมเลยวัน 55รอเลยรอเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
ผมไว้
ควักโทรศัพท์
ขอมนบทหนึ่ง มา
พุทธังอภิโตโหมิ สัพพุสัพปะสัพปะปะโตปะโตโต
ของกำลังจะลง
ของขึ้นของขึ้น
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ไทยกูปิดตาแสวงหามึงไงสัตว์
นี่ไงห้อยมาแล้วเป็นไงอะ เอ๋ พระพี่ไม่ค่อยขังเลยวะ ผมทำ
ไอ้เหี้ยนั่นเป็นเด็กที่ฟ้องตั้งแต่ตอนไหนวะไอ้เหี้ยบ๊อบฟ้องใหญ่เลยฟ้องใหญ่เว้ยไอ้เหี้ย
เลี้ยงไม่เชื่อเลี้ยงเสียเข้าสุข
เปลือกให้กิน
อย่าให้รู้นะ
มันไม่รักนอยองไงไอ้เหี้ยเนี่ย
เออ ถามว่ารักนอยอไหม
ไอ้เหี้ยที่ถอดใจตั้งแต่วันแรกที่มาฝึกแล้วเพื่อน
แค่เจอเกือกปลาหมอเข้าไปละร้องยังหมา
โดนปลาชะโดกูแดกให้ด้วย
จะโชว์ว่าใครจะเอาตัวรอดเก่งกันก็วันนี้แหละ
เถือกปลาหมอ
ไอ้บ๊อบมึงจะกระจายทุกจุดหรือยัง ในนรก
อย่าไป
เซฟข้อมูลอยู่
ยังพี่ยัง
ขับรถชนดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ก็เอาง่ายๆผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะ คือพี่เอาพวกผมมาหลายรอบมากจนจำจุดกันได้อะ
ใช่เหรอ
อันนี้ต้องยอม
ใช่
มึงอาจจะไม่รู้จุดอื่นก็ได้
ก็ถ้าใครเจอจุดอื่นก็ขอให้โชคดีก็โชคดีไปใครเจอจุดซ้ำๆก็นั่นแหละ
กูอยากโดนหายสักทีนึงว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อยากหายสักทีนึงว่ะ
ไอ้เหี้ย
อยากอะไรเงี้ย
มันเป็นข้าศึก
ไอ้เหี้ย
มันเป็นข้าศึกอะมันต้องถูกฆ่ามันเป็นข้าศึก
ไอ้เหี้ย
จิกหายแล้ว
ไอ้เหี้ย
พระเอกไอ้สัตว์แม่กระจากอะไรเงี้ยไม่จาก
ไม่ได้ก็อย่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เจอเคเจจะจะโอเค
รู้หนึ่งนาที
ไม่มีไม่ขอคนนอกตู้อะไม่เข้าใจ
หนึ่งนาทีผมหนึ่งนาทีนะ
สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดเว้ยไปอยู่ในสอนอไอ้สัตว์ปลอดภัยแน่นอน
อ่ะเอ้ย มันเป็นข้าศึกมันต้องถูกฆ่า
ชิคหายแล้ว เดี๋ยว เขาเรียกว่า
พี่เดพี่เดพี่เด
ถ้ามึงจะเอาพวกกูหายได้นะ
ขออะไรอย่าง
ไอ้สมชายจะมาขอบคุณมึง
ตอนนี้พี่ช่วยผมหน่อยพี่ลงมาเอากุญแจรถแล้วก็ไปพารถให้ผมหน่อย
มันจะได้มีกำลังใจในการฟาร์ม
แล้วก็พี่ก็เอาไปเก็บในกระดาษ
จุดมุ่งหมาย
ปะ
ใช่
มันได้ปะมันทำได้ปะหมายถึงว่ามันส่งกุญแจผมมันจะอยู่ในกระดาษผมปะ
ไม่เกี่ยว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 
ไอ้ก็ได้พี่อย่างเงี้ยพี่เอาไปจอดหน้าคุกใหญ่ผมหน่อย พี่ลงมากุญแจ อ้าวพี่ตีปืนอะไรเนี่ย พี่ได้อะไร ไม่เป็นไรสุดท้ายผมออกหน้าคุกใหญ่อยู่ดีพี่
ทิ้งเลย
ไปแล้ว
อ่ะพี่ตีเรียกอะไร
เฮ้ยอะไรกัน ดูดิดูจับโทรศัพท์ไม่หยุดอ่ะ
เออว่ะพี่ตีก็ระวังด้วยแล้วกัน
มันโง่ไง
ใครวะเนี่ย
เช็คร้านเสื้อผ้าแล้วด้วยครับ
ไอ้บ๊อบอยู่ด้านหลัง
ไม่ต้องไปแล้วพี่ตีมาดิมาดิไม่ต้องไปละไม่ต้องไปละไอ้เหี้ยเป็นห่วงพี่วะ กระเป๋าผม741พี่ พี่เจโด กระเป๋าผมป้ายทะเบียนเดียวกับรถเลย
รับโทรศัพท์
741
ครับผม
เออ
ทับหลวง
ได้ไหม
ได้ยิน
บอกคุกใหญ่นะ อีก6 นาที
โอเค
บอกหน้าคุกใหญ่ กูโดนเจล
โอเค
ไม่รู้มันเจลแบบไหนนะไอ้เหี้ยกูไม่แน่ใจว่ะ
โอ้ยโดน
สวยสวยสวย
ถีบไม่โดน จะตีลมโดนใช่ไหม โอ้รถน่าจะเอาไปแดกเนาะ
แบบนี้ถ้าตำรวจไม่พอสก็อตจะอุ้มเราได้ด้วยไหมลุง
เพื่อนไม่พอ
ไม่ได้ฮะไม่ได้ไม่ได้
แม่
สตาร์กับไปแจ็คอยู่ไหน
โอเคมันออกมามันออกมา
แจ็ค เป็นไงบ้าง
ผมรอด
โอเค
ไม่มีเลย
โอเคโอเคหายเอาตัวรอดได้เอาตัวรอด
ลองพอดีมึงลอง
ไอ้บ๊อบอยู่ข้างหลังเสานะระวังด้วย แล้วเจอกันไหมทุกคนแล้วเจอกัน แล้วเจอกันนะ
ครับ
แล้วเจอกัน
ครับกับการเดินออกไปครั้งนี้
2 ปี
ขอให้เรามาเจอหน้ากันอีกครั้ง
ที่ไหน
ที่บ้านลุงเอ้ย no comment
เฮ้ยไอเต๋ยในตัวมีรถอะไรมั่งอ่ะ
ตอนนี้เหรอพี่
เออที่ยังไม่เบิกออกมาอ่ะเฮียเอ้ยลาก่อน
แม่งเอ้ยรถแรงอยู่
กูมีอยู่อ่ะ ไอ้เซิร์ฟเอารถเหรอ
ไม่เอาลุงคันสักคันหนึ่งอะลุง
กูไม่รู้ว่ามีเลขที่อะไรบ้างอ่ะเลขอะไร
เฮ้ยใครมีกล่องซ่อมมั่ง
เลข741 741
นักก๊อตมีปะ
ไม่มี
ไม่รู้ว่ารถคันไหนนะ ไม่รู้ว่า
เบิกมาเป็นรถหมอไม่เอานะ ไอ้เบิกมาเป็นรถตำรวจอย่างเงี้ยรถหมออย่างเงี้ยเออเราคงไม่สวย
มึงยอมไปเลยมึงยอมโดนไปเหลืองไปเลยไอ้เหี้ยขับไปเลยสัตว์ แล้วก็ใส่ชุดหมอไปด้วยไอ้เหี้ยโดนไปเลยทีเดียวไอ้สัตว์
เอาไอ้คุ้มไอ้คุ้ม
ผมมอไม่ครับผมมอไม่
ถอยได้ถอยได้
ไม่มี
กี่นาทีอ่ะ
มึงหลอกใช้ให้เขาเป็นไงบ้างบ๊อบ
ไม่ได้หลอกใช้นะ
ทำดีมากไอ้หนู ดอกสาวจะอยู่กับมึงได้อีกนานไหมเนี่ย หรืออาจจะเป็นมึงเนี่ย
เฮ็ดหยังแล้วนะ
อะเดะอะเดะ
ใครเอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ลำดวน
คือใครอ่ะแก๊งไหน
นครบาล
อ้าวไอ้ที่นครบาลเอ๋อ
หลับเหรอ ฮัลโหล หลับเหรอ
ถ้ากูจับบัตรประกันอาวุธได้มึงรู้กันไอ้บ๊อบ เราไปดูในเบลดิว่ามีคนอยู่ปะ บัตรประกันอาวุธ1ชิ้น
Yeah พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon.